สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเคียหุงข้าวต้มค่ะ จะหุงข้าวต้มน้ำปูนใบเตยนะคะ จะมาบอกวิธีหุงข้าวต้มน้ำปูนใบเตยค่ะ ข้าวเราซาวให้สะอาดแล้วเราก็ใส่น้ำข้าวหนึ่งแก้วใส่น้ำครึ่งหม้อเลยนะคะ แล้วก็มาตั้งไฟ ตามด้วยเกลือ1ช้อนกาแฟ น้ำปูนใส3ช้อนแกง แล้วก็ใบเตยค่ะ 3-4 ใบแล้วแต่จะใส่นะคะ แล้วก็เคี่ยวเคี่ยวจนกว่าเม็ดข้าวจะพอง พองโต แล้วแต่เราชอบ จะใส่น้ำเยอะน้ำน้อยก็แล้วแต่คนกินเลยนะคะ นี่ค่ะ เวลาใส่น้ำปูนใสน้ำข้าวเขาจะไม่เป็นสีขาวนะ มันจะออกเหลืองๆหน่อยๆ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมเนี่ยลองชิมดู หอมอร่อย เค็มมัน หอมทั้งใบเตยหอมทั้งน้ำปูน เนี่ยค่ะ อันนี้เคียร์ต้มระดับนี้พอละเคียร์ชอบให้มีน้ำเยอะๆ เวลากินกับพวกหมูเค็ม หมูกระเทียม ไข่เจียว แล้วก็ผักกาดดองยำ จะอร่อย คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย